งูลอกคราบเพื่อต้องการมีชีวิตที่ใหม่นะคะชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมเติบโตขึ้นกว่าเดิม ใบไม้ผลัดใบนะคะก็เพื่อต้องการให้ใบไม้ใบใหม่อ่าขึ้นมาเขียวขจีและเป็นร่มเงาให้กับโลกใบนี้ดังนั้นนะคะชีวิตเราถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงในทางด้านดีเราจึงต้องรีเซ็ตค่ะรีเซ็ตนะคะโปรแกรมชีวิตใหม่ให้กับตัวเราด้วยวิธีการง่ายๆสำหรับค่ำคืนนี้นั่นก็คือจงให้อภัยตนเองและทุกๆสิ่งนะคะอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะคะวันนี้สำคัญมากนะคะสำคัญกับการที่เราเนี่ยติดกับดักตัวเราเองจากการที่นะคะจะเริ่มทำอะไรใหม่ไม่ได้เพราะมีพันธนาการของการที่ฝังใจกับนะคะเรื่องอดีตเนาะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยอดีตตอนนี้นะคะถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยนะคะเรื่องอดีตมันก็ไม่มีแล้วนึกออกไหมคะมันไม่มีแล้วมันเป็นเรื่องราวของเส้นทางที่พาคุณมาสู่ปัจจุบันเพื่อให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะให้ดีที่สุดเนาะนี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากวันนี้มันทอจี้เอาเรื่องราวที่ที่อาจารย์สอนในเรื่องธรรมะกับคำความอ่าคำสอนของพระพุทธเจ้ากับความเป็นธรรมชาติผนวกกับวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันนี้นะคะพวกเราสามารถไปฟังได้นะคะในเพจเรานี่แหละแต่ว่า Mentology เอาลิงก์นะคะของ YouTube มาลงให้แล้วสำหรับนะคะท่านใดที่มีในเรื่องราวนะคะต้องการขยายความนะคะองค์ความรู้ไปฟังได้ตรงนั้นใช้เวลาในการฟังพอสมควรแต่ก็ฟังเพลิดเพลินและทำให้คุณเนี่ยเข้าใจในเรื่องราวกายใจจิตชีวิตเข้าใจในเรื่องพลังงานเข้าใจในเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้กับนะคะพลังงานโลกใหม่ที่พิสูจน์ในเรื่องราวชีวิตและจิตวิญญาณนะคะเอ่อเรื่องของที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เนี่ยเป็นเรื่องชีวิตอ่าจิตวิญญาณก็คือรูปรูปธรรมนะคะรูปธรรมเอ่อรูปธรรมกับนามธรรมแต่วิทยาศาสตร์นะคะก็ศึกษาเรื่องรูปธรรมนามธรรมเนี่ยแต่กลายเป็นใช้คำว่าสสารนะกับพลังงานเข้าใจไหมคะสสารกับพลังงานรูปธรรมก็คือสสารคนสัตว์สิ่งของที่เป็นสสารเป็นองค์ประกอบรวมกันตั้งแต่นะคะรวมรวมกันของพวกบรรดาอะตอมคาร์ก คาร์กที่มันเล็กกว่าอะตอมนะคะอ่าคาร์กอะตอมนะคะโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนนี่คือเขาเรียกว่าการรวมตัวของสสารจากความเป็นพลังงานอ่าจากความเป็นพลังงานกลายมาเป็นรวมตัวกันมาเป็นสสารนะคะจาก บรรดานะคะเรื่องราวเกี่ยวกับนิวตรอนอิเล็กตรอนโปรตอนนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่กว่าจะมาเป็นนะคะรูปธรรมกายภาพของเราหรือสิ่งของต่างๆสรรพสิ่งสรรพสัตว์ต่างๆเนาะทีนี้ในส่วนของพลังงานมันเป็นการขับเคลื่อนนะคะภายในสสารอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งในส่วนที่รวมตัวกันดูเหมือนจะเป็นชิ้นเป็นอัน ดูเหมือนจะเป็นนะคะรูปร่างรูปพรรณสันฐานต่างๆที่เป็นมนุษย์แต่ภายใต้หนังนะคะหนังของผิวหนังของเรากลับกลายเป็นการขับเคลื่อนด้วยพลังงานมหัศจรรย์ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียนรู้และก็นำนะคะมาถ่ายทอดกับงานวิจัยเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะแต่วันนี้นะคะเราก้าวข้ามนะคะรายละเอียดตรงนั้นไปก่อนเอาในเรื่องราวที่จะต้องศึกษาสำหรับพลังงานขับนะคะเป็นแรงขับดันให้เราไปสู่ในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการอันนี้คือสำคัญมากเพราะมันจะหมดปีหกหกแล้ว <laughs> แป๊บเดียวนะคะดูเหมือนเนี่ยต้นปีเพิ่งเพิ่งเข้ามาเองอันนี้ก็จะนะคะกำลังจะส่งท้ายไปสู่ปีหกเจ็ดละดังนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยนำหัวข้อตรงนี้มาให้เราเผื่อว่าใครยังติด ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไม่สามารถที่จะก้าวข้ามติดในเรื่องอะไรติดในเรื่องราวที่นะคะไม่ได้ให้อภัยตัวเองหรือเปล่านะคะถ้าติดในเรื่องนี้ก็จงให้อภัยตัวเองอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมือนที่ให้อภัยคนอื่น ถ้าคุณให้อภัยคนอื่นได้นะคะจงให้อภัยตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือถ้าเกิดติดในเรื่องราวที่คนอื่นทำให้เจ็บช้ำน้ำใจนะคะก็ถึงเวลาที่จะต้องให้อภัยคนอื่นเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยเมื่อนะคะเขาเรียกว่าตัวนะคะตัวความที่นะคะติดขัดจากการที่ไม่ได้นะคะให้อภัยคนอื่นมันเป็นนะคะเขาเรียกว่ามันเป็นตัวถ่วงชีวิตเราแล้วก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสมอนะคะตัดสมอเรือตัวนี้ที่มันถ่วงไม่ให้คุณไปไหนมาไหนอะนะคะให้คุณมีอิสรภาพมากขึ้นแล้วคุณก็จะเบาโปร่งโล่งสบายจากการให้อภัยตนเองและอภัยให้ผู้อื่น ตัวตัวตัวเราแต่ละคนน่ะนะคะล้วนนะคะเข้าสู่ในเรื่องราวสมรภูมิการใช้ชีวิตที่ทดลองชีวิตลองผิดลองถูกเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยมันแน่นอนแหละนะคะในบางมุมเนี่ยคุณก็จะได้ประสบการณ์ที่คุณพึงพอใจ นะคะคุณก็จะมีความสุขและมีความทรงจำ ชั่วแป๊บเดียว นะความสุขนี่จะเป็นความทรงจำชั่วแป๊บเดียวนะคะโดยโดยส่วนใหญ่เราจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเรื่องราวสิ่งใดที่นะคะเป็นประสบการณ์แล้วมันสร้างความเจ็บปวดและสร้างความล้มเหลวให้คุณเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวความทรงจำที่ยาวนาน อันนี้จะเป็นเรื่องราวที่บอกว่า ความจำของเราเนี่ยนะคะเรื่องใดดีๆนะคะจำมันค่อนข้างจะเป็นความจำที่สั้น เรื่องใดที่เป็นประสบการณ์ความเจ็บปวดเราก็กลายเป็นนะคะต่อความยาวสาวความยืดให้กับความทรงจำนั้นซะนี่นะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องนะคะตัดตัดมันออกไปด้วยการให้อภัยเข้าใจไหมคะเออมันผิดพลาดไปเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์นะคะเดี๋ยวฉันเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเข้าใจไหมคะอันนี้วิธีการในการที่จะให้ตัวเองข้ามนะคะข้ามแล้วเพื่อจะไปหาประสบการณ์ใหม่เพราะประสบการณ์ครั้งใหม่นะคะแม้จะเป็นเรื่องเดียวกันนะคะแต่คำตอบก็ไม่อาจจะเหมือนกันทั้งหมดนะคะในทุกๆเรื่องดังนั้นอย่าไปคิดว่านะคะเรื่องใดที่เคยทำแล้วและเคยเจอประสบการณ์แบบนี้และถ้าคุณจะทำอีกคุณจะเจอประสบการณ์แบบเดิมๆอันนี้เอาไว้เป็นข้อคิดพิจารณาเพราะหลายๆครั้งตอนนี้นะคะเราก็จะได้เห็นได้ว่าแม้กระทั่งเรามีประสบการณ์นะคะแบบเดียวกันกับคนคนเดียวกัน และวิธีการในการที่จะได้รับนะคะการตอบกลับนะคะกลับมาบางทีก็แตกต่างกันเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยมีสิ่งที่หัวข้อเนี่ยเอามาให้พวกเรา เนาะเอามาให้พวกเราแล้ววันนี้ให้ข้อคิดนะคะให้ข้อคิดในเรื่องราวที่เราจะเอาไปใช้เปลี่ยนแปลงนะคะพลังชีวิต หลังจากที่เราสามารถให้อภัยตัวเองแล้วก็ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกสิ่งคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือรวมทั้งบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์นะคะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะก็ให้อภัยทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็เมื่อเข้ามาสู่ในเรื่องราวของการที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่แล้วเนี่ย เรามีขุมพลังนะคะก็เรียกว่ามีขุมทรัพย์พลังงานดีๆและเป็นพลังงานฟรีๆในตัวเองอยู่แล้วด้วยนะคะในทุกคนอ่ะมีขุมทรัพย์นี้ เป็นขุมทรัพย์ที่ไม่ต้องตามล่าหาสุดขอบฟ้ามันมีอยู่ในตัวเราทุกคนนะมันมีอยู่ในตัวเราทุกคนเพียงแค่เราเอะใจและนำมาใช้นะคะมันก็จะกลายเป็นนะคะในเรื่องราวของประโยชน์มหาศาลที่เราได้นำมาใช้และเราจะได้ผลลัพธ์เอง เราจะได้ผลลัพธ์เองนะคะอ่ะมันมีสั้นๆง่ายๆนะคะก็คือให้เราไปให้เราไปเอ่อทำการบ้านนะคะหาหาคำตอบจากสี่ สี่เรื่องนี้ที่เป็นขุมพลังมหาศาลในตัวของตัวเราแต่ละคนนะคะคุณเองไปค้นดู ว่าตัวคุณเองมีทรัพยากรที่อยู่ในตัวคุณอ่ะและถ้าเกิดคุณนำคำถามเนี่ยไปถามกับตัวคุณเองคุณจะเจอขุมทรัพย์แน่นอนนะคะคุณจะเจอขุมทรัพย์แน่นอนเอาไปลองไปใช้นะคะ อันดับแรกนั่นก็คือว่าคิดยังไงกับสิ่งที่นะคะคุณมีอยู่นะคะก็คือว่าสิ่งที่มีอยู่นะคะบรรดาสรรพสิ่งสรรพสัตว์ที่เออสรรพสิ่งสรรพสัตว์เออใช่นะ ดูล้อมรอบตัวคุณเองเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาไม่ว่าจะเป็นห้องนอนไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นห้องครัวหรือนะคะที่อยู่อาศัยหรือนะคะเสื้อผ้าการแต่งกายของคุณหรือแม้กระทั่งร่างกายของคุณน่ะคุณคิดยังไง อันนี้ถ้าคุณหาคำตอบได้คำตอบและความรู้สึกนั้นมันก็เป็นขุมพลังที่จะนำพาคุณนะคะก้าวสู่ในสิ่งที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นะไม่มีใครผิดถูกในเรื่องราวความคิดเห็นในสิ่งที่คุณมีเข้าใจไหมคะในสิ่งที่คุณมีแต่ถ้าเกิด นะคะสำหรับ ในบรรดาของผู้ที่อยู่ในพลังบวก ของผู้ที่อยู่ในพลังบวกและเป็นพลังที่จะขับเคลื่อนในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะมุมมองในการคิดกับสิ่งที่มีตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของการขอบคุณ เข้าใจไหมคะเป็นเรื่องราวของการขอบคุณขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เข้ามาในชีวิต นะคะเพราะจะตระหนักรู้ได้ทันทีว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเข้ามาเกื้อกูล เข้ามาสนับสนุนให้ชีวิตนะคะดำเนินไปได้อย่างสะดวกขึ้นและง่ายขึ้นมีความสุขขึ้นและเมื่อไหร่ที่ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีนะคะมันจะทำให้ใจเอ่อจิตใจเนี่ยมันเต็มนะคะเมื่อจิตใจมันเต็มจิตใจมันจะไม่โหยหาในสิ่งที่ไม่มี เมื่อไม่โหยหาในสิ่งที่ไม่มีนะคะมันก็จะทำให้สภาวะการส่งออกพลังงานความรู้สึกของคุณเนี่ย มันไม่เป็นพลังงานแห่งความขาดแคลน เมื่อไม่เป็นพลังงานความขาดแคลนกฎแรงดึงดูดทำงานอัตโนมัตินะคะนั่นคือว่าคุณส่งสิ่งไหนไปคุณได้สิ่งนั้นกลับ เมื่อคุณรู้คุณค่าในสิ่งที่คุณมีเมื่อไหร่ อย่างซาบซึ้งใจ สิ่งที่มีอยู่มันก็จะมีเพิ่มพูนมากขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่สิ่งที่คุณมีอยู่ยังไม่รู้จักคุณค่านะคะแม้กระทั่งร่างกายคุณชีวิตคุณนะคะข้าวของสิ่งของต่างๆแม้กระทั่งเงินในกระเป๋าของคุณด้วยนะคะเมื่อไหร่ที่ไม่รู้จักซาบซึ้งใจในการขอบคุณไม่รู้จักนะคะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะในสรรพสิ่งสรรพสัตว์ที่คุณมี สิ่งที่มีน้อยนิดก็จะถูกริบไปอันนี้คือคำสอนของท่านวอลเลซ วี วัตเทนนะร้อยกว่าปีละนะคะร้อยกว่าปีละอันนี้เอาไว้เป็น ข้อคิด ให้คุณไปลอง พิจารณานะคะว่าคุณคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่คุณมีคุณจะซาบซึ้งใจในการที่จะขอบคุณนะคะสิ่งที่คุณมีได้หรือไม่นะคะลองฝึกดูนี่คือฝึกเวิร์กช็อปและถ้าคุณทำได้นะคะในการที่คุณรู้จักซาบซึ้งใจนะคะในสิ่งของต่างๆในร่างตัวตัวคุณเองด้วยนะสิ่งของและร่างกายอวัยวะน้อยใหญ่ของตัวคุณเองตั้งแต่ศีรษะจนเท้าถ้าคุณขอบคุณได้นั่นก็จะเป็นวิธีการฝึกนะคะจิตของคุณให้อยู่กับความเต็มอิ่ม อยู่กับความเต็มสมบูรณ์นะและทำให้สภาวะจิตของคุณเนี่ยนะคะเป็นจิตที่มั่งคั่งเหลือเฟือ นะนี่คือวิธีการที่จะฝึกให้ตัวคุณเองกลับมาสู่ความที่ชื่นชมยินดีในสิ่งที่มีและสิ่งที่อยู่นะคะที่มีอยู่แล้วโดยไม่โหยหาเนาะส่วนอันที่สองที่จะทำให้คุณมีพลังมากขึ้นนั่นก็คือว่าคุณคิดยังไงกับธรรมชาติที่มีอยู่ อันนี้คือสำคัญมากนะคะเราติดนะคะเราติดขยันบ่นน่ะนะคะเราติดขยันบ่นมากคิดยังไงกับธรรมชาติที่มีอยู่นี่เป็นวิธีการที่นะคะคุณจะตอบด้านไหนเนี่ยมันก็ไม่มีใครผิดใครถูกเพียงแต่ว่าคุณจะต้องรับผิดชอบนะรับผิดชอบในความคิดเห็นของคุณเพราะการตีความของคุณมันก็คือพลังงานที่จะตีกลับมาหาคุณ เนกอะไหมคะจะตีกลับมาหาคุณ แล้วนะคะเราก็จะได้ฝึกนิสัย เลิกบ่นกรนด่าโดยที่ไม่นะคะเขาเรียกว่าไม่รู้ว่าพลังงานของการบ่นกลด่ามันอยู่ในอยู่ในคลื่นพลังลบ อยู่ในคลื่นพลังลบและอยู่ในโซนพลังร้ายเนกอะไหมคะอยู่ในคลื่นพลังลบแน่นอนแหละนะคะมันไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิดการเพิ่มพูนในเรื่องชีวิตและจิตวิญญาณคุณเลยนะคะเมื่อพลังงานชีวิตและจิตวิญญาณมันนะคะไม่มีการเพิ่มพูนหรือเข้มแข็งมันก็หมายถึงนะคะสภาวะที่มันดึงเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆมาให้ตรงหน้าในทางที่คุณไม่พึงพอใจและสุดท้ายคุณก็บ่นกลด่าอีกรอบหนึ่งมันก็เป็นการที่บอกว่าคุณสอบไม่ผ่านเรื่องราวของการที่ไม่เคยพึงพอใจในความเป็นธรรมชาติของชีวิตเลยนึกออกไหมเอออันนี้คือสิ่งที่นะคะถ้าคุณยังนะคะไม่เข้าใจในเรื่อง season change เรื่อง season season change นะคะเออฝนก็บ่นหนาวก็ด่าแล้งก็นะคะยิ่งไปกันใหญ่เลยอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องกลับมาฐานแห่งใจของตัวเองนะคะแล้วนะคะสร้าง สภาวะของการปรับตัวและก็ชื่นชมเพราะคุณก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดนะคะร้อนฝนหนาวแล้วก็แล้งอะนะเพราะนะคะในเรื่องพลังงานของมนุษย์เนี่ยความรู้สึกเนี่ยเมื่อส่งออกจากตัวคุณเองไปนะคะถ้าส่งออกจากพลังงานความรู้สึกดีๆและนะคะในจำนวนมากๆคุณเราเราทุกคนเลยนะทั้ง Mentorology และทุกๆคนเนี่ยกำลังสร้างสนามพลังงานดีๆให้กับโลกและจักรวาลใบนี้ และเมื่อสนามพลังงานมันดีๆธรรมชาติมันก็ดีตามสนามสนามพลังงานที่เราสร้างออกไปอันนี้เป็นผลกระทบและนักวิทยาศาสตร์รู้รู้แล้วว่ามนุษย์คือผู้สร้างและมีอิทธิพลต่อนะคะสนามพลังงานธรรมชาติเพราะเราก็คือธรรมชาติเราก็คือหนึ่งเดียวนะคะกับธรรมชาติดังนั้นไม่มีอะไรที่แตกแยกนะคะไม่มีอะไรที่แตกแยกนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องหวนกลับนะคะเข้าสู่การเป็นผู้สร้างที่รู้และเข้าใจและนะคะคุณลองเอาการบ้านนี้ไปแล้วถ้าเกิดว่าคุณสามารถคิดนะคะในเรื่องราวกับความเป็นธรรมชาติที่มีอยู่และทำให้คุณนะคะปรับตัวและมีความสุขได้ทุกวี่ทุกวันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือจะทำให้คุณเนี่ยมีพลังมหาศาลเพราะต่อไปคุณก็จะไม่ทุกข์ร้อนนะคะอากาศร้อนก็ไงล่ะฝนตกก็ไงล่ะเข้าใจไหมคะเพราะเราก็ควบคุมไม่ได้นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เหนือการควบคุมเราเพียงคนเดียว แต่เป็นผลลัพธ์จากนะคะมนุษยชาติมวลมนุษยชาตินะคะทั้งหมดส่งพลังงานร่วมด้วยช่วยกันบวกลบคูณหารพลังงานออกมามันจึงกลายเป็นธรรมชาติที่คนคนเดียวไม่สามารถที่จะนะคะไปควบคุมได้ยกเว้นเออนะคะยกเว้นที่เรานะคะรู้ในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของผู้ที่ปฏิบัติโลกภายในจนกระทั่งสามารถนะคะนำปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้บนโลกนี้ได้เอ่ออย่างเช่นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลเข้าใจไหมคะเออเหยียบน้ำทะเลที่เค็มๆกลายเป็นน้ำทะเลที่สามารถ ดื่มกินได้นะคะชำระล้างใช้ชีวิตประจำวันได้นี่คือสิ่งที่เราเคยได้ยินปาฏิหาริย์แม้กระทั่งนะคะเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเออก็ไปเรียนนะคะเรื่องการอ่าการการฝึกนะคะการภาวนาและการเสก เสกมนต์ใบไม้อะใบมะขามให้เป็นตั๊กแตนหรือเป็นแมลงอะนะคะจากหลวงพ่อสุขวัดมะขามเฒ่าอันนี้คือเราก็เคยรู้และเราก็เคยนะคะได้ยินกิตติศัพท์เข้าใจไหมคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่นะคะมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือจากพลังงานนะคะจากพลังงานความเชื่อความศรัทธาของนะคะแต่ละคนที่นะคะใช้กับตัวเองนี่ก็คือเป็นพลังงานดังนั้นมุมมองการตีตีความและมุมมองการการคิดเนี่ยมันจึงสำคัญมากอีกข้อหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือคุณคิดยังไงกับคนที่คุณเจอ อันนี้คือสำคัญอีกนะคะ สิ่งที่คุณเจอบุคคลที่คุณเจอตรงหน้านะคะแม้เพียงแค่คิดนะคะแค่คิดแวบเดียวบางทีคุณก็ได้เจอแล้วนะอันนี้คือเป็นพลังงานอ่าเป็นพลังงานของความคิดถึงหรือพลังงานของการที่เห็นคุณเห็นภาพบุคคลคนนั้นบุคคลคนนั้นก็มาปรากฏต่อหน้าอะไรประมาณเนี้ยแต่ทีนี้นะคะคุณส่งออกแบบไหนล่ะคุณส่งออกนะคะกับต้องการเจอบุคคลที่นะคะเกื้อกูลคุณหรือนะคะบุคคลที่ไม่ได้เกื้อกูลคุณมันก็ขึ้นอยู่กับต้นตอในสิ่งที่คุณคิดดังนั้นเนี่ยบางทีคุณก็ไม่ไม่เคยคิดและไม่เคยเชื่อว่านะคะสิ่งที่คุณเจออยู่ตรงหน้าบุคคลที่จะคุณเจออยู่ตรงหน้าก็เป็นส่วนที่สะท้อนจากโลกภายในของคุณนะคะดังนั้นนะคะเมื่อคุณเจอบุคคลที่อยู่ตรงหน้า นะบุคคลที่อยู่ตรงหน้า ถ้าเป็นบุคคลที่คุณไม่พึงพอใจหรือเป็นบุคคลที่สร้างปัญหาให้คุณ คุณจะต้องนะคะรักษาสภาวะจิตของคุณที่จะไม่มีอารมณ์ทางด้านพลังลบนะคะเช่นไม่พึงพอใจโกรธบ้างโมโหบ้างอะไรเงี้ยนะคะแต่ต้องหวนกลับมานะคะแล้วอมยิ้มนิดๆแล้วก็ถามตัวเองว่าเออฉันขับเคลื่อนพลังงานในโลกภายในของฉันแล้วได้เจอกับนะคะรักบุคคลแบบนี้ แทนที่จะโกรธคนอื่นนะคะต้องหวนกลับมาแก้ไขพลังงานตัวเองเนอะไหมคะดังนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องราวของการคุณจะได้เช็คเช็คในเรื่องราวพลังงานของนะคะโลกภายในของตัวคุณเองว่าขับเคลื่อนยังไงถ้านะคะถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงในอนาคตที่ต้องการเจอบุคคลที่คุณปรารถนาคุณก็จะต้องภาวนาภาวนาอยู่ในใจอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของนะคะเป็นโลกสะท้อนนะเหตุการณ์สถานการณ์รอบนอกเนี่ยเป็นเรื่องการสะท้อนโลกภายในอยู่เสมอและตลอดเวลานี่คือสิ่งที่เราต้องสังเกตนะและมันก็เป็นพลังงานที่อยู่ในตัวคุณนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าคุณฝึกนะคะในข้อคิดที่จะตั้งคำถามตัวคุณเองนะคะในสี่ข้อ ตอนนี้ไปข้อที่สามแล้วนะคะถ้าคุณเข้าใจในตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์ในเรื่องราวที่คุณจะไปฝึกฝนและก็นำไปใช้กับชีวิตเพื่อที่จะทำให้ชีวิตคุณน่ะเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนพลังงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะส่วนข้อที่สี่คิดยังไงกับเหตุการณ์นะคะกับเหตุการณ์สถานการณ์ตรงหน้าตอนนี้ข่าวเลยข่าวคุณสมรักคำสิงห์ดังมากใช่ไหมคะเออถ้าคุณใส่สีตีไข่ไปนะคะจะได้ประโยชน์อะไรจากการนะคะการการที่คุณจะได้รับฟังข่าวสารแบบนี้นะคะที่คุณเอาไปพิจารณาอันนี้คือการสถานการณ์ตรงหน้านะคะไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะคะการค้าการขายหรือการทำงานทำธุรกิจของคุณที่อยู่ตรงหน้านะคะคุณรู้สึกยังไง นะอันนี้คือสำคัญมากถ้าคุณหาคำตอบนะคะจากการที่ว่าคิดยังไงกับสิ่งที่มีคิดยังไงกับคนที่เจอนะคะคิดยังไงกับธรรมชาติที่มีอยู่คิดยังไงกับเหตุการณ์สถานการณ์ตรงหน้าและคุณหาคำตอบได้และพร้อมที่จะนะคะนำในเรื่องราวขององค์ความรู้เกี่ยวกับโลกภายในนะคะที่เป็นเป็นตัวกำหนดให้เจอทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคุณก็จะเข้าสู่ในเรื่องราว พลังงานนะคะที่อยู่ในตัวคุณและคุณสามารถสร้างให้มันเป็นขุมทรัพย์แบบฟรีๆได้เลยทันทีไม่ต้องจ่ายตังค์ นะเพียงแค่เปลี่ยนในเรื่องราวความหมายและการตีความนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีนะคะคนที่เจอธรรมชาติที่มีอยู่นะคะปรากฏอยู่หรือเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้านะคะถ้าคุณตีความได้ตลอดเวลาในทางด้านพลังบวกมันจะกลับกลายเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมให้กับคุณอย่างแน่นอนนะแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่คุณจะได้นำไปใช้หลังจากที่คุณต้องการที่จะ เดินเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆในปีหน้าเออจะเข้ามาแล้วเนี่ยปีหกเจ็ดนะในปีหน้าเนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้ตัวคุณเองนะคะ ก้าวข้ามในเรื่องราวเอ่อขยะแห่งสภาวะใจที่มันตกค้างตกตะกอนอยู่ในใจคุณนะคะและมันก็เป็นอุปสรรคไม่ไม่สามารถทำให้คุณอ่ะ ก้าวเดินนะคะไปสู่ชีวิตที่อิสระนะแล้วก็มีความสุขอิสระภาพและเสรีในท้ายที่สุดของคุณได้วันนี้ลองเอาไปพิจารณานะคะมันโฮจี้ก็มาให้กำลังใจนะคะวันนี้ก็ให้หมอนวดนะคะดูแล นะระบบร่างกายทั้งหมดเพราะมีเรื่องการเขียนนะคะเขียน to do list ว่าจะนวดเมื่อสองวันก่อนนะคะก็ปรากฏว่าไม่ได้นวดวันนี้ อาการ มันฟ้องนะคะดังนั้นจงนะคะดูแลสุขภาพตัวคนเองได้ดีให้ดีอย่าผัดผ่อนนะคะผัดผ่อนในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วนะคะหรือมีในเรื่องราวของปัญหาปุ๊บเนี่ยคุณก็จะไม่มีกระจิตกระใจอยากทำอะไรเข้าใจไหมคะดังนั้นจงดูแลสุขภาพให้ดีค่ะเพราะนะคะเมื่อสุขภาพดีนะคะชีวิตคุณก็จะดีตามสุขภาพที่คุณดูแลและที่สุขภาพดีเพราะนะคะคุณใส่ใจดูแลตัวคุณเองได้ดีนั่นเองค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ